มื้อนี้เพิ่นก็มาก่อพี่น้องก่อขึ้นบ่หลายปานใดดอกเนาะก่อขึ้นแบบพอดีแบบครึ่งหั้นนะพี่น้องเทแต่ว่านนี่แหละเนาะอันนี้เบื้องนี้จะก่อแต่ซ้ำนี่บ่
แม่นแล้ว
อ๋อ ก่อขึ้นครึ่งหนึ่ง ครึ่ง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กามาเปิดคลิปอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเนาะยังบ่ทันไปไสพี่น้องเอ้ย โดยหลังจากที่ว่ามาแต่ส่งอ้ายเนาะเพิ่นก็ข้ามไปขอนแก่นมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าสิฮอดจักโมงเนาะโดยกะไปส่งพี่น้องยังบ่ทันกินข้าวโดย เพราะว่าไปตอน8โมงเนาะยังบ่ทันกินก็เลยพาออกไปก่อนย่านบ่มีรถพี่น้องแล้วแบบ บางทีมันสิได้เที่ยวตอนสวยๆหั้นนะก็เลยอยากไปเช้าแน่ว่ะ โดยก็เลยไปเช้าพี่น้อง8โมงไปป้ายเลยเนาะ พอดี9โมงไปฮอดก็บ่ฮู้ว่าขึ้นรถหรือยัง <laughs> โดยกะตอนนี้กะ ทางสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดอันนั้นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะหลังจากที่ว่าวานนี่เพิ่นเทพื้นเนาะ เทพื้นทั้งหลุมหั้นแหละพี่น้องเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันจังสะดวกเนาะ เพราะว่าดินมันก็อยากลุบแน่ถ้าว่าฝนตกอีหยังมันก็สิ แบบเปียกอีหยังหั้นนะเฮาดังไผอีหยังมันก็บ่คักพี่น้องเอ้ยโดยก็เลยแบบ เทอันนะใส่เทปูนใส่ทั้งหลุมเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาก่อพี่น้องก่อขึ้นบ่หลายปานใดดอกเนาะก่อขึ้นแบบพอดีแบบครึ่งหั้นนะพี่น้องก่อขึ้นแล้วก็ พังเบิ่งว่าสิได้ใส่ไม้อันนั้นบ่หรือว่าใส่สังกะสีเนาะ โดยเฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องพอได้มีหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะมันก็สบายพี่น้องควันพื้นควันไฟหั้นแหละ ก็คือเฮือนอุทัยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นมานะก็เลยเฮาก็บ่อันนั้น เพิ่นช่วงหนึ่งนะเพิ่นเฮ็ดกินอยู่ในเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็สูงแฮงเลยพี่น้องหลังคานะสูงกว่าเฮือนน้องราตรีนี่อีก ก็ยังดำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าควันไฟเนาะ แล้วบัดนี้เห็นแล้วแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดพี่น้องแบบ เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นเฮือนงามแหละพี่น้องมันบ่อยากให้ดำอะนะเพิ่นก็เลยว่าเออตัดสินใจอยากเฮ็ดทางนอกว่ะ ก็เลยได้เฮ็ดทางนอกบัดนี้ ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ในแบบอยู่ในเฮาเฮ็ดแบบเป็นหม้อไฟฟ้าอิหยังก็ได้พี่น้องถ้าว่าเฮาจำเป็นเนาะ แบบว่าเออมันฝนตกอิหยังเฮาบ่อยากออกอิหยังก็เฮ็ดอยู่ในหั้นนะ แต่ว่าอันนี้ก็ แบบเฮาอยากต้มหน่อไม้เฮ็ดหยังพี่น้องมันก็ควันคักเนาะเฮาใส่พื้นปกติแบบคือแต่เก่าหั้นแหละ ช่วงอยู่เตาถ่านก็แบบ ต้มหน่อไม้อิหยังหั้นนะ คือนึ่งหน่อไม้อิหยังก็ได้เนาะ ปีนี้ก็ยังบ่ทันเฮ็ดหน่อไม้ทงพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดปีก่อนๆนะก็บ่ได้ค่อยมีไผกินดอกเนาะปะไว้แล้วก็ แบบหนูหลายหลายพี่น้องมาปะไว้เฮือนตัวนี้นะช่วงหนึ่งนะกัดพี่น้องเอ้ยบางทีก็เน่าซะเสียดายเนาะ อันนี้ก็ว่าพังเบิ่งว่าสิเฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดเนาะ ถ้าเฮ็ดก็อยากเฮ็ดหน่อไม้ไล่พี่น้องมาปอกเฮ็ดแบบหน่อน้อยๆพอดีงามหั้นนะ แต่ว่าหน่อไม้สังไพรนี่เฮาก็ได้แบบผ่าได้พี่น้องพุเนาะ มันหน่อใหญ่เติบ ไอ้พะมีเพิ่นก็เอาแบบฮักไปแกงอีหยังแหน่มันอยากเบิดแล้วพี่น้องตัวน้อยเนาะยังแต่ หน่อใหญ่ๆนี่แหละบัดนี้ เพิ่นเอาแกงเมื่อคืนนี่แหละเพิ่นสิเอาไปฝากเอื้อยกึมแล้วก็มีไอเทเพิ่นอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเพิ่นท่าอยู่พุ่น โดย เพิ่นแกงหน่อไม้ไปฝากพี่น้องคืนนี้ <laughs> ตอนดึกแล้วยังบ่แล้วอยู่เนาะอ้ายเพิ่นแกงบ่ได้เฮ็ดนำดอกคืนนี้ โดย อันพังเบิ่งว่าสิได้เฮ็ดบ่เนาะ มื้อนั้นก็ไปหากับพวงก็ได้เต็มกระตาเลยพี่น้องครึ่งกระตาเนาะหน่อไม้ไล่นะได้ไปบ่ฮอดไสซ้ำกับป้านางนำ <laughs> ไปคนละแจพี่น้องเอ้ย ทางผู้วงเพิ่นก็ได้อยู่ไปคนละแจเด้ เพิ่นก็บ่ได้ค่อยเข้าไปหาพี่น้องบ่อยากลืมเนาะหากะส่วนหลายมีแต่แม่เพิ่นแบบเพิ่นก็เอาน้องอิหยังหั้นนะ บ่อยากลืมป่าปานใด ปกติก็บ่มีคนไปหาก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องแบบมันก็เป็นเนาะ เพราะว่าเราแบบหาแต่น้อยหั้นนะ อยู่แต่ในป่าพี่น้องก็บ่ได้ค่อยไปไสเนาะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอยู่เนาะเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาตั้งแต่เช้าๆเลยพี่น้อง6โมงบางทีก็ บางมื้อนะ6โมงปลายๆบางทีก็เพิ่นมาเช้าเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดให้แล้วเพิ่นนะ ก็ เพิ่นก่อขึ้นแล้วพี่น้องพังเบิ่งว่าสิได้ใส่ไม้ระแนงบ่หรือว่าสิได้ใส่แบบเป็นสังกะสีเนาะ ถ้าว่าบ่มีก็คือเอาสังกะสีก็ได้เด้อพี่น้องแอ้ม พอได้มีหม้องเฮ็ดเนาะก็ได้ แต่เก่าก็เอาสังกะสีและแอ้มหม้องเฮ็ดกินเนาะ ง่ายได้พี่น้องแม่นก็ เฮาอยากเฮ็ดไปได้ก็ได้เนาะมันควันอีหยังก็นั่นหั้นนะถ้าว่าเฮาแอ้มขึ้นสูงหลายก็แบบ ใส่ก้อนอิฐสูงหลายมันอับ เพราะว่าเฮาดังพื้นดังอีหยังมันอยากอับแล้วมันควันบ่ออกหั้นนะ แบบ ใส่เป็นไม้ระแนงก็ได้เนาะฟังเบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวน้องราตรีก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นแหละเนาะว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดหั้นนะ โดย อันนี้ก็มือเพิ่นมา3มื้อนี้แหละพี่น้องวานนี้เพิ่นเทพื้นแบบถาปูนกับก้อนอิฐมาเนาะเพิ่นมาส่งซ่าหั้นนะ แล้วก็มื้อก่อนนะเพิ่นก็มุงหลังคา มื้อนี้ก็บรรยากาศแบบแดดได้พี่น้องบ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่มื้อแลงเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นเป็นจั่งใดเด้เนาะฝนตกอยู่บ่ วานนี้ก็ฝนตก แบบพอดีลิ่นๆหั้นนะ ทางไอ้ธงเพิ่นตัดไม้ให้แม่เฒ่าก็แบบมาว่า ใครไปแล้วก่อน วานนี้ก็แวะไปเยี่ยมแม่เฒ่าเพิ่นแบบเพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นว่าตอนเช้าพี่น้องเมื่อยว่าทั้งเมื่อยทั้งเจ็บท้อง ว่าตอนสวยๆมาเพิ่นก็ไข้แน่เนาะผู้เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะไปเยี่ยมเพิ่นไปแถวเตาถ่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสไกลดอกเนาะ ป้านางเพิ่นก็จักมาหรือบ่มื้อนี้บ่ได้แชตหาป้าเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากมาพี่บางทีเพิ่นก็ย่างพี่น้องน้องราตรีก็บ่ทันเนาะยากเวียกแน่ว่าสิไปเอาก็ แบบเพิ่นมาฮอดก่อนเลยหั้นนะ แบบเฮาผัดไปเฮ็ดเวียกทางอื่นพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าแบบอยู่ใกล้อีหยังก็ มันก็ง่ายกว่าอยู่ดอกแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็อยู่ไกลเติบ ถ้าว่าเฮาบ่มีเวียกก็ได้ไปเอาป้าเพิ่นแบบ เพิ่นสิมากองพื้นบางทีก็ตัดไม้อิหยังหั้นแหละหาหน่อไม้เนาะ อยู่พุ่นเพิ่นก็เหงาพี่น้องบ่มีหมู่ <laughs> โดย เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว <laughs> จักว่าเพิ่นเฮ็ดได้หลายแล้วบ่จักเนาะแต่โดนแหละพี่น้องโดย เปิดภาพมาทางนี้กันเนาะ โอ้ หากะเห็นแดดพี่น้องเอ้ย แดด พังเบิ่งก่อนว่าสิแดดมื้อใด ยังว่าสิซักเครื่องอยู่พี่น้อง แดดมื้อใดมันก็แดดแบบบ่นะปานใดหั้นนะ ว่าสิซักก็ย้านฝนตกห้ำเนาะ ก็เลยยังบ่ทันซักอยู่ มื้อนี้หากะเห็นแดด วานนี้ก็ครึ้มฝนเนาะ ทางเจ้าของดินเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังพี่น้อง เพิ่นขุดขุมอิหยังของเพิ่นบ่ ปลูกนั่นปลูกนี่เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศตอนสวยๆ ถ้าฝนบ่ตกเฮาก็เฮ็ดหยังก็ง่ายเนาะ ฝนรินอิหยังก็ โอ้ย นานเซาเนาะ เพื่อสิเซา เบิ่งก่อน เอารถมานี่เลยเนาะ เพิ่นเทวานนี่ เทมาฮอดนี่เลยเนาะ เทฮอดเสานี่แหละ มันจะลุบเนาะ ดินในนี่ก็ต้องได้เทขึ้น มันแจบแล้วพี่น้อง แห้งแล้ว เทแต่วานนี่แหละเนาะ อันนี้ โอ้ ได้หลายแล้วพี่น้อง ไวแฮง หากะก่อเนาะ สุดเลยบ่ เบื้องนี้เจ้าก่อแต่ส่ำนี้บ่
แม่นแล้ว
อ๋อ ก่อขึ้นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งจ้ะ
ใส่ช่องลม
สิใส่ช่องลมบ่
ใส่ช่องลมขึ้นเลย นี่ก็เบื้องนี่ก็ขึ้นมาส่ำกัน แล้วก็ใส่ช่องลมขึ้นเลย อ้อมหมดเลย
อ้อมเบิด
ข้างหน้าก็ใส่ช่องลมเบิด ใส่ตีนขึ้นไปเลย
ก่อฮอดพี้แล้วเนาะ อ้อมฮอดพี้
สุดพี้แล้ว
สุดเลยบ่
สุดเลย มันดินบล็อกก่อขึ้นมาฮอดนี้ กับหมู่มานี่ แล้วช่องลมขึ้นไปเลยบาดนี้
พอดี พอดี พอดีเนาะ ส่ำนี้พอดีควันไฟออก
แม่น
พอดีสูง
แล้วก็ใส่ช่องลมใส่ตีนขึ้นไปเลย อ้อมเลย
พอดีงามเนาะ ก็ได้พายหนึ่งแล้วพี่น้อง ไวเติบได้เพิ่นเนาะ ผู้เดียวดิ พอดีงาม ส่ำกระต๊อบน้อยพี่น้อง <laughs> ส่ำเฮือนน้อยเนาะ คือเลยเลยนี่ มันก็ก่อได้ครึ่งหนึ่งละ ไวเลยเนาะ หมาน้อยก็มานอนอยู่พี้ <laughs> ไปทุบเอา สมปูน เอาบล็อกวานนี่เขาเจ้าเอาลงในไสเบื้องนั่นบ่
อันใด
บล็อกตัววานนี่มีบ่ บล็อกสั่งนะมีบ่
บ่มีเด้
เออ มีแต่ทรายเนาะ
มีแต่ทรายเด้
คิดว่ามีบล็อกแล้ว <laughs> มาส่งซะ เป็นก่อพี่น้อง
นี่แหละสร้างก็สร้างป้าเปื่อย
สร้างบ่นุ่งเสื้อ เจ้าก่อผู้เดียวเจ้าคือวายเนาะ <laughs> เฮ็ดสองคนแหละซาซา อืมอีหลีเลย
นี่ไฟสอสมอง
อุ้ยไฟสอสมอง เบิ่งก่อนสองคนจากซาซาได้ปะ อืม กระเป๋าเขาอยู่บนนี้เนาะบ่ถึง ผ้ากระเป๋ากันเนาะ ว่าปูนตัวเจอเนี่ยบ่นี่นะ
อืม
หลายเป๋าตื่นมาซะเนาะ เก็บไว้ให้ใช้ผ้า เดี๋ยวนี้ได้เขาขายเป๋าเท่าไหร่ 2,000 บ่
แล้ว ไอ้เจ้าหู
เออ <laughs> ที่ผมจะเคยซื้อ เป๋า2,000เลย
กินบักขดเกี้ยวโอ้
เก็บไว้ เก็บไว้ใส่ถ่าน อืม มาผสมอยู่ในเลยเนาะมันจังไวผสมอยู่ใกล้ๆนะ เจ้ากินข้าวเช้าแล้วบ่
ยัง
10 โมง 10 โมงปลายเลยยังบ่ได้กิน <laughs> บ่ค่อยกินข้าวเช้าออกมาก็เลย ก็หาก็ได้ เบื้องหนึ่งกับครึ่งพี่น้อง อันนี้ก็พายางอันนั้น ปกอันนี้ว่านนี่ประจังเนาะ มันดอกหมดเลย ยังบ่ได้พับไว้ ไว้ปกฐาน อยากดอกเบิดล่ะ เทฮอดนี้เนาะอันยังบ่ทันแกะออก เอาออกได้แล้วบ่นี่นะ
ฮะ
อันนี้
ออกได้แล้ว
เชียวออกก่อน
ออกแล้ว
เพิ่นเทนะว่านนี่เนาะเพิ่นอันนั้นแล้วเลย แป๊บนึงเดี๋ยว แกะหมองเพิ่นนั่นนะ เทอันนี้ว่านนี่เนาะมันแห้งเลยเด้ มันแห้งเลยเลยอันเอาออกได้ เทมาหอนนี่แล้วเนาะวานนี่ แห้งเลยพี่น้อย จะบอกกินข้าวก่อนบ่ บ่ กินกับปิ้งหมู กำลังปิ้งหมู
ดินบกก็คด
มันขดมาในน้ำขาวบ่
เออตั้งแต่เขาเอามา
อืม ดินบล็อก
มาจะดิบมาคดแล้วเอามาปลาเฮือคด
ดินบล็อก มากองไว้เราบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ดินบล็อกขดเลย ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่อันนั้นแห้งอันนั้นแหละพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่อันก่อบ่ตรงหั้นนะ แต่ว่าอันนี้มันมีหน้าแทกอยู่ เย็นแห้งเลยนี่ หน่อไม้นะ มันกำลังขึ้น เบิ่งหน่อไม้เขาเจ้าก่อน <laughs> ว้ายาวเลย เบิ่งว่านี่ยังสั่นนะ เห็นแต่เพิ่นมาซับเอาหน่อยาวๆเนาะ แบบต้นน้อยๆเพิ่นก็ปะไว้ให้มันใหญ่ก่อนบ่จัก ข้างนั้นก็อันใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แล้วเอากินโลดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกแม่เฒ่าแบบเรื่องกันอยู่เนาะ เด้ เบื้องข้างนี่ก็ว้ามีแต่อันใหญ่ๆ เพิ่นก็ว่าอยากเอาแกงอิหยังก็เอาได้เนาะ แล้วก็หน่อไม้เพิ่นก็หลายอยู่ในผู้เบื้องนั้นก็เต็มอยู่ เขียวแม่นเบิดเลย ก็นี่ก็แม่น ใบยะนางกันเนาะขึ้นตามอันนี้ แบบนี้นะเห็ดหน่อไม้ทงนะคัก น้อยๆแบบนี้พอดีพอดีแบบ ใส่มันง่ายเนาะ อันใหญ่หลายก็ต้องได้พานอีก มันออกเนาะยามฝน ก็ขึ้นเหี่ยวก็ขึ้นเนาะ พักอะไร ก่อเลย เย็นคักเลยพี่น้องไอ้มื้อนี้บรรยากาศกันเนาะ มีห่มไผ่ให้เย็น รถเพิ่นกะ บ่มีการเลี้ยวจ้ะ บ่แม่นว่าจะใช้เสือกอันนั้นน่ะมันเสิงบ่แม่นบ่ เสือกอิหยังเกาะเพิ่นว่าน่ะ
เพียบ
เออเพียกให้มันอันนั้น แต่มันเป็นน้ำบล็อกเนาะมันก็บ่เสิงแหละ บล็อกขด มันด้นแหละพี่น้องอันนี้บ่แม่นบล็อกเอามาเนาะ นี่มันบล็อกเหลือแหละก็เลยอยากเฮ็ดเพราะว่าปะไว้มันก็เราบ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ มันเหลือจากที่ว่าเฮ็ดตอนนั้นแหละ มันก็ ขายไว้ บรรยากาศแดดเนาะมื้อนี้ ลมเย็นๆอยู่พี่น้อง บอกเพิ่นกินข้าวเพิ่นก็บ่กินเนาะเพิ่นเคยกินสวยบางทีก็บ่ได้กินเลย <laughs> เลย บางทีเพิ่นก็เมื่อกินอยู่เรือนเพิ่นบาดเดียวพี่น้องแบบเอิ้นกินก็บ่ได้กินเนาะ มีแต่มีน้ำมีหยังให้เพิ่นกินเนาะแช่ไว้อยู่ในตู้ บรรยากาศมื้อนี้ เย็นคัก อยู่เฮือนพี่น้องยังบ่ทันไปไสเนาะเบิ่งน้ำสางเพิ่นเฮ็ด มีแต่เฒ่าเฮาได้อยู่ถ้าว่าไปนอกกะแล้วก็เข้ามา เพิ่นก็เมื่อค่ำถ้าว่าแบบมันแล้วว่านนี่เพิ่นก็เมื่อค่ำเติบอยู่พอดีเพิ่นเทแล้วแบบ เพิ่นก็คัดอันนั้นอีกเด้อพี่น้องคัดบ่ให้มันอันนั้นเนาะให้มันทั่วหั้นนะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเป็นจังใดกะน้องราตรีก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะถ้าว่าได้ใส่แบบ ไม้ละแนงบ่หรือว่าจังใดหั้นนะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังก่อ ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเฮ็ดผู้เดียวเนาะก็ไวเติบอยู่เพิ่นก็ โดยเอาคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี